สวัสดีครับ คลิปนี้ผมอยู่ในบรรยากาศงานไหว้ครูอาจารย์เอจากพลังพุทธคุณนะครับ วันนี้มีนางรำจากศิษยานุศิษย์นะครับ มานั่นมาให้ถวายการรำนะครับ
แล้วก็หลังจากรำเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ๆทุกท่านเตรียมตัวได้เลยนะคะ เดี๋ยวหลังจากรำก็จะเป็นเริ่มพิธีสวดแล้วนะคะ
นี่นะครับก็จะมีนางรำ
ยสารพัน เกษมสัน ที่วา ราตรีกา ได้ วันรุ่งพรุ่งนี้มาเยือนใหม่เลย ชอบ มา วันรุ่งพรุ่งนี้มาเยือนใหม่เลย ต่างปลื้มใจ ปลื้มใจ ได้ จะบาน ต่างชื่นบานต่างชื่นบานเกษมศรี เรียกมาลี ไม่ มองระรื่น ชุ่มชื่น ชุ่มชื่นเมื่อลม ชาย กลิ่นน้ำใจ น้ำใจ จะ เรา จงสมควรมาลอนแล
ครับก็ขอบคุณมากนะครับน้องๆนะครับสวยมากนะครับ ขอบคุณ น้องนาเนาะ น้องนาหรือผู้นาของเรานะครับที่นะครับได้ พาน้องๆมาแล้วมารำถวายให้ในคราวนี้นะครับก็ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ตามเลยเพราะว่าน้องให้เลือกนะครับสีเหลืองแล้วก็ผมจำไม่ได้ว่าสีอะไรแล้วก็สีชมพูนะครับผมก็บอกสีชมพูเลยนะครับก็ขอแบบวิ้งวิ้งน้องก็จัดให้วิ้งวิ้งจริงๆนะครับวิ้งจริงๆนะครับสวยมากนะครับ ก็เดี๋ยวหลังต่อจากนี้นะ